สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Demon นะครับ สองร้อย จี อาร์ นะครับ สีแดงสดๆนะครับ สภาพดีมากนะครับคันนี้ไร้ริ้วรอยเลยนะครับ สวยมากนะครับ ไมล์ก็น้อยนะครับ กิ๊บเลยนะครับคันนี้ สภาพก็เดิมๆนะครับผม ล้อยางดอกเหลือๆนะครับ ท่อเดิมๆนะครับ ชุดสีเดิม สีแดงสดๆนะครับผม ริ้วรอยไม่มีเลยนะครับ ใสๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้านำไปขับใช้งานได้เลย เนียนๆเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ หกพันห้าร้อย โลนะครับผมไมล์แท้นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆนะครับผม โดยรวมรถสวยสะอาดมากนะครับคันนี้ ใครได้ไปคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ